ทุกคนหนูมีประสบการณ์โดนผีอำจะมาเล่าแต่ไม่ใช่ที่นี่นะ หนูจะถามว่าทุกคนเคยไหม เคยโดนไหมเคยโดนผีอำปะ
เคย เคยเคยที่เคยที่ที่อยู่ของตัวเอง
แล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
เออพยายามจะปลุกตัวเองให้ตื่น
แต่มันไม่ตื่น
แบบในความฝันอะคือแบบว่าดันตัวเองลุกขึ้นเลยนะเห็นตัวเองอะดันตัวเองลุกขึ้น แต่ไม่ตื่น นอนสักพักหนึ่งอะ บางครั้งก็สวดมนต์บางครั้งก็ไม่สวด แต่ไม่โดนบ่อย บางครั้ง
นี่โดนล่าสุดอะ แบบ ทุกอย่างภาพชัดเจนมาก
ปกติถ้าโดนผีอำอะภาพมันจะชัดเว้ย
ภาพแบบชัดแบบอันนี้คือถ้าฝันกูคงลืมไปแล้วอะ
เออ
แต่สิ่งที่ชัดเจนกว่านั้นคือความรู้สึกที่ลมตีหน้าแล้วแบบกระซิบข้างหูว่าจะมาเอาส่วนบุญมาขอส่วนบุญอะ
เอออืม อืม
คือตอนแรกอะคิดว่าไอ้เหี้ยแม่งเหนื่อยหรือเปล่าวะแบบ
อืม
ขยับไม่ได้อะ
อืม
แล้วสักพักเริ่มแบบภาพแบบ
อืม
อยู่ดีๆภาพลางขึ้นมาว่าแบบเนี่ยมีคนนั่งทับอยู่อะ
อืม
แล้วก็แบบ ก็สวดมนต์ถามจะเอาอะไรตอนแรกอะถามจะเอาอะไรบอกว่ามาขอส่วนบุญ
อืม
แบบโน้มลงมาเลยนะนั่งอยู่แล้วโน้มลงมากระซิบข้างหูอะความรู้สึกคืออย่างนั้นเลยอะมึง
อืม
บอกจะเอาส่วนบุญแล้วก็นั่งอยู่สักพักแบบไม่ไปสักทีอะกูก็สวดมนต์แบบนะโมก็สามจบอะได้แค่นั้นอะไอ้เหี้ยกูได้แค่นะโมอะ แล้วก็บอกถ้าไม่จะไปดีๆไหมถ้าไม่ไปกูแช่งนะไอ้เหี้ยไม่ไปสักทีแบบกูสาปแช่งไม่ให้ได้ผุดได้เกิดเลยอะไรเงี้ย
กูขับ อืม
สักพักเหมือนเริ่มโมโหเลยไม่รู้ว่าแบบแล้วก็เริ่มแบบ หนักหนักขึ้นอะ
อืม
หนักกว่าเดิมท่องยังไงก็ไม่ไปเสร็จแล้วก็แบบบอกไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
อืม บางทีเราไม่ต้องพูดกับมันดีๆก็ได้เว้ยเธอแบบคือไม่เคยพูดดีๆเลย ไม่เคยพูดดีๆสักรอบ
ไอ้กูไม่เคยโดนเลยนะครั้งแรกเลยอะ คือตอนแรกอะเข้าใจว่าแบบเหนื่อยแล้วร่างกาย มันอันนี้หรือเปล่าเพราะมันก็มีในกรณีนั้นแต่มันเป็นความรู้สึกที่ภาพชัดมากไอ้ตัดอยู่ดีๆไม่ก้มโน้มลงมาแล้วแบบ
อืม
เวลาคนพูดข้างหูมันจะเป็นลมใช่ไหม
อืม
ไอ้อย่างนั้นเลยอะกระติบข้างหูอะ แล้วก็มานั่งคิดตอนแบบหายกลัวจากตรงนั้นแล้วพออยู่ดีๆหลุดออกมาใช่ไหม
เออ
ก็มานั่งคิดว่าไอ้ที่มาขอส่วนบุญกูมีบุญให้มึงมากมั้งเนี่ย
เออมันลืมคิดปะวะแบบมาขอส่วนบุญไม่ได้ดูบุญกูเลย <laughs> ไม่เช็คช่องเลยนะ
ไม่แต่อันนี้ภาพชัดเจนมากทุกคนคือหนูเห็นแม้กระทั่งว่าเขาเป็นผู้ชายใส่เสื้อขาว แบบ ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบชัดเจนมาก ชัดเจนแบบคือเป็นคนลืมความฝันนะเป็นคนถ้าแบบฝันแล้วลืมอ่ะ คือจำได้แค่ชั่วขณะลืมแต่อันเนี้ย เรื่องจำมาจนได้จนถึงทุกวันนี้อ่ะ สงสารพี่ ล่าสุดไปทำบุญหรือเปล่า ขนลุกยังไม่หายเลยอะพูดปุ๊บแบบขนหลังฟู
มันนึกไง
อ๋อใช่ไปทำบุญที่หัวหินไง แต่ที่หนูพูดไม่ใช่ที่นี่นะทุกคนหนูหมายถึงก่อนหน้านี้ที่มันเกิดขึ้น จริงพอลุกขึ้นมารู้สึกอยากเอากำปั้นตีอะทุกคนพอมันหลุดออกมาจากตรงนั้นแล้วมันรู้สึกแบบ น่ากำหมัดโอเคต่อยกับกูบ้าผีอะ
ต่อยกับผีนะหนึ่ง feel นักเลงอยากต่อยกับผีอะ
ไม่ก็ที่คือเล่าให้มึงฟังอะใช่ปะมันน่าต่อยปะล่ะ ใช่เขาคือตอนแรกเขาบอกว่า อยากได้บุญนั่นเองมาขอส่วนบุญ เขาบอกว่ามาขอส่วนบุญ เสร็จแล้วเหมือนเขาก็ บอกแล้วว่าเดี๋ยวทำให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ไปสักทีอ่ะหนูก็ตะโกนด่าเขาเลย จะไปดีๆไหมนะไม่ไปจะแช่งให้ไม่ได้ไปพูดไปเกระ อะไรอย่างเงี้ย เออคือบอกขอเลขเขาวะ มันไม่ขอหวยเขาวะ เอางี้ เดี๋ยวงวดเนี้ย จะซื้อเลข
นั่น
อันนั้น
อืม
ถ้าถูกเดี๋ยวไปทำบุญให้ แต่ถ้าไม่ถูกก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ต้องการบุญไม่ต้องการบุญ
โอ้ยแต่ไม่ยอม
ไม่ต้องการบุญ
เลขห้องเลย จะซื้อแบบตัวเดียวเลย เฮ้ยซื้อตัวเดียวไม่ได้ซื้อแล้วซื้อหมดต้องกลับ